สิ่งที่คิดแล้ว ผมคิดถูก คิดผิด รางรถไฟมันก็ต้องมีรถไฟใช่ไหมครับ ใช่ เดี๋ยวเราลองหันหลังไปดูซิ โอ้ทุกคน สวัสดีครับผมช่องเด็กชายปุณก็แม่งนะครับ นี่นะครับผมทำรถไฟมาเองเลยนะครับ คือผลงานคือมันยากหรือง่าย สำหรับตัวผมคือฝึกฝนแต่ก็ยากนะครับ ผมจะไปเลื่อนในนู้นแล้วไปขุดไม้ไปเลื่อนนี้ไปขุดรางไปเลื่อนนู้นไปกดโอ้โห ประมาณกลางคืนนะผมก็ทำ ประมาณตีแปดตีเก้านะผมทำเสร็จพอดีเลย แล้วก็ตอนเช้าก็จะมาตามอีกตู้นึงแต่ว่า ให้ผู้ชมดูก่อนนะครับ นี่ว่าผมสร้างเองไหมนี่ เห็นไหม เอาไปดูที่ในแมปใครรถไฟเป็นแบบนี้บ้างนะ นี่นะครับคือการสร้างคือก็ยากอยู่นะ แต่ยังสู้คนอื่นไม่ได้เลยผมนะ แต่ต้องสู้ นี่นะครับ ผมว่านะเมืองน่าจะไม่ได้ไปพัฒนาเลยพัฒนาแค่รางรถไฟ นะ คือเมืองละสายตาคนมาก อย่างนี้ไงมีสองคนนะครับ คนขับรถไฟ แต่ที่แท้จริงมานั่ง มันเป็นรถไฟ นะครับ นี่ เดี๋ยวผมมาต่อตู้รถไฟด้วยนะครับ เห็นไหมล่ะ ดีสักแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อน เราก็เข้าไม่ได้เดี๋ยวเราก็ทำตู้ นี่ ภายในก็มีจาน ผมเพิ่งนึ่งออกนะครับถ้วยนี้นะครับ อะไรอ๋อซอขอโทษด้วยขอโทษด้วย ผมเพิ่งนึกออกได้นะครับผมไปที่ตรงนี้ กดรถนะครับ ผมไม่ใช่ไม่ใช่ขอไป ตรงไหนแล้ววะ มันมีอะไรอันหนึ่งนะครับสมมุตินะครับนี่ นี่ลูกอันนี้ เพิ่งนึกออกมันเป็นสีขาวปรากฏทีนึงมันมีแผ่นตรงนี้ ปรากฏทีนึง เอ้า มันเปลี่ยนสีเฉยเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ผมเกือบทำแบบมั่วเลยนะครับคือผมเอาเห็นอะไรวางโอ้โหอะไรไม่รู้ก็เลยดีนะทำได้แป๊บเดียวนี่ทำง่ายอยู่ มา นี่คือรถไฟ เห็นว่ามัน มัน มันไปไม่ได้นะ มันไปไม่ได้ไง หาเจ้าของเนี่ยพัฒนาให้มีรถไฟไปได้ แต่ว่ารางเราก็ต้อง ต่อต่อด้วยนะครับ คือต่อรางอะ รางไม่ใช่ต่อแบบนี้ คือเขาให้มาเป็นรางเลยนะครับ อืม นี่ คือถ้าไม่มีเราอยากได้ตอนนี้ก็ทำทำไปก่อนเลยนะครับ ไม่รู้ จี เอ็ม อาร์ เกมนี้เขารู้ไหมว่า เราต้องการอะไรนะเขาอัปเกรดไปเรื่อยๆ สมมุติอัปเกรดทีมีรถทีอัปเกรดทีโอ้โหละเอียดเลย แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าละเอียดอะไรบ้าง นอกจากท่าทางผมไม่รู้ไปกดตรงไหนไม่รู้นะ แต่ถ้ากดที่ตัวผมเนี่ย แต่ว่านี่ มันจะมี นี่ อ่า นี่แปลว่าตายนะครับ นี่นะครับ นะ นี่เห็นไหมล่ะ เป็นรถไฟผมนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาก่อน เดี๋ยวเราอย่าเดินไปไหน
เอ้ย อะไรอะ
โอเค บอกหน่อยผู้ชม บอกผู้ชมหน่อยว่าขอลาก่อน คลิปนี้ ผมขอลาก่อนนะครับ อย่าลืม อ่า อย่าลืมอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่ว่ามันกดไม่ได้ อ่า เราไปกดอะไรเนี่ย แล้วก็ อีกอย่าง กดไลค์ อีกอย่าง กดไลค์สำหรับผมสร้างเองนะครับ ตั้งใจ ไม่ได้ลงคลิปมานานก็ตั้งใจ กดไลค์ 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 กดไลค์เลยผมดีใจมาก คนติดตามก็เยอะ ดีใจ โอ้ โย โห โย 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 เอา เอา อะไรอ่ะ เออ ไม่